เลยอยากบอกว่า พี่น้องอย่าไปกินหลายเด้อกินตามหมอสั่งเด้ออย่ากินเกินหมอ
สมน้ำหน้าว่าเสียทุกคนสมน้ำหน้าหน่อยค่ะ ใครบอกผมไปกินซ้อรอเสียเนี่ย
โอ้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  ความดันก็ขึ้นร้อยเก้าสิบสองโอ้ พอตุ่มได้ร้อยเจ็ดสิบกว่า ร้อยเจ็ดสิบห้านี่แหละ ความดัน เมื่อนี่ยาเบิดตัวเมีย
ยังไง
เดี๋ยวอื่นต้องไปหาหมอ
เอายาฉันมือไปก็ได้
มีบ่คลินิกแถวบ้านเฮา
โรงพยาบาลกรุงเทพ
หืม
ต้องไปเอกชนเหมือนกันกินยา
คลินิกแถวบ้านเฮาเนี่ย
อาจจะบ่มี
มาตรวจความดันหน่อย
อาจจะเป็นยาคนละตัว
ตรวจความดัน เอายาความดันหน่อยนะ
ท่านยาคนละตัว เดี๋ยวจะยุ่งเอานะ
ปาด โอ้ระวังนะครับความดันนะ มันสามารถเฮ็ดให้เรา
อ้วนเลยอ่ะ
เปลี่ยนไปหลายอย่างตัว ทั้งเวียนทั้งปวดหัวทั้งนั่นพูดแล้วบาดสุดท้าย อาจจะเป็นโอ้ เอามาพึกเอามาผาดดิดิ ตอนนี้พ่อตุ้มกำลังลดหุ่นครับ เมื่อคืนนี่ผมว่าพ่อตุ้มบ่กินน้ำแม่อุ้มเด้อ ว่าอย่ากัดกันดิ มาเด้อมาเด้ออย่ากัดกันเด้อ มาหาอีพ่อเด้อ โอ้ยหลายอย่ากัดกันเด้อมามาพ่ออุ้มพ่ออุ้ม มาจ้าอุ้มจ้าอุ้ม
อีอ้วนเออไปพ่ออุ้มสิอ้วน
มามามา ให้อุ้มให้อุ้มอีก มาฟ้าก็ยังให้อุ้มทีเดียวเนี่ย
แม่ แม่มันหันใจบ่อิ่มเด้อมันอ้วนอยู่ มีโสเป็นคือแม่หันใจแคบแคบแคบ
โอ้ มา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  เออมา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  มาอีนัตโตะมามามา โอ้ยังให้อุ้มเบิดตายบาดนี้ ตายบาดนี้อ่ะอ่ะ มามามาเอามาอีกเอามาอีก มามาผู้ใดสิมา ให้พ่ออุ้มให้ให้พ่ออุ้ม
แม่มันอยู่ข้างล่างอ่ะแม่มันจะตายตัวเองบ่
สามแล้วสามแล้วอีกสามอีกสาม โอ้ตายแล้วโม่แล่นอ้อมแล้ว แล่นอ้อมแล้ว เอาอุ้มเธอละสุดอุ้มเธอละสุดสุดนี่ลงก่อนมาเนี่ย สุดนี่เยี่ยมแล้วสุดนี่
โอ้ชั่วโมงโอ้แล้ว
โอ้ยมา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 สุดไหนสุดไหนสิขึ้นมาเนี่ย <coughs> มามามา
บ่ไปดอกนะ
เดี๋ยวมันเสียใจใช้ใช้ใช้บอกฟ้า
พ่อกับลูกหยอกกันอยู่
ใช้ใช้บอกฟ้าอยู่ไหน
หยอกกันอยู่ข้างนอก
ไปไปไป โอ้ คุณดวงเขาบอกฟ้าหยอกกันเสีย
ครับนะ
ยาความดัน มีปุ่มลงท้ายแบบ อินาลิว หรือ อินาราอิรานาฟิล มันจะทำให้ไอโอ อ๋อ พอตุ้มไอสังเกตเบิ่งพอตุ้มไอตั้งแต่ พอตุ้มกินยาความดันมาเด้อ ไอมาตลอดแล้วก็บ่หาย หรือว่ามันเปลี่ยนน้ำอันนี้ดีวะ
เป็นไปได้อยากอาจจะอยากต้องแบบ
นี่เพิ่นว่า มันสามารถทำให้เราไอได้บ่ พอตุ้มเข้าฉากกอข้าวเนี่ยเด้อจ้า ห่วยคันพอตุ้มเข้าเนี่ยโหด พอตุ้มด่าเลยล่ะ
ตา
มึงธุรกิจขายตรงยังเนี่ย พ่อตุ้มยังเก็บคำนี้ไว้อยู่
พ่อเฒ่าตาม
พ่อตุ้มต้องเว้าให้ได้
เจ็บใจพ่อเฒ่าบ่
แต่ว่าเว้าไทยพร้อมนะ พ่อตุ้มต้องเว้าไทยเว้าภาคกลาง
เพิ่นเครียดหลายว่าพ่อเฒ่าถามเพิ่นว่า บอกให้เบิ่งอยู่เด้อ
คุณทำธุรกิจอะไร ก็ยังไข่อยู่เด้ แต่ว่ามาบอกว่าคุณทำธุรกิจขายตรงอะไรเนี่ย
มันมีขายตรงบ่บ่
เออ ขั้นหยุดที่ธุรกิจอะไรเนี่ยสิไข่อยู่ มันก็สิบ่ได้เป็นตำนาน มันก็ยังไข่อยู่ เออผมทำธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตรก็สิวางสิไป
เอาไปยังมีขายตรงอยู่
เนี่ย เกี่ยวกับการเกษตร เกี่ยวกับการ รีดน้ำออกจากต้นไม้ พูดแล้ว รีดน้ำออกจากต้นไม้ แล้วเอาปูตรงหมดแล้ว อ่า จากนั้นก็เอา อ่าทำปฏิเอาสารที่มันทำ ปฏิกิริยาเหรอ กับยางโอ้กับยาง กับ กับน้ำที่ออกจากต้นไม้น่ะ แล้วก็คนคนคนให้มันแก่นพูดเรือ
เออ
อ่า
พ่อเฒ่าว่า
อธิบายกระบวนการผลิตยางพาราในโปเนาะผลิตชียางเนาะ เออ แล้วก็คนคนคนให้มันแก่น
พ่อเฒ่าบ่เข้าใจ
อีกห้าวันสิบวันเนี่ยก็ไปจกหมดละก็ไปล้วงออกจากโปะหมดละ โอ้ย ก็ไปล้วงออกจากโปะเลย
ว่าเท่าเข้าใจบ่
แล้วก็เอาไปขายแบบ ไปชั่งกิโล แต่ก่อนนะพ่อ แต่ก่อนขี้ยางเนี่ย แต่ก่อน เพิ่นบ่เคยเห็นยางพาราได้ว่าเขาเอิ้นขี้ยางนี่ว่าว้ายไม่สุภาพผู้เดียวเพิ่นว่า เออ จะมาขี้เล่นขี้ยังไงขี้ยางไหม ขี้ยาง ไม่ใช่ขี้คนเนี่ย
มันแกล้งพ่อเฒ่าว่าลูกเคยลูกเคย ลูกเคยบอกวันเที่ยงก่อน ลูกเคยว่าเจ้าเป็นคู่ตัวยบ่
เออ
คันกันคัก ผู้สวมน้ำหนา บาปพระเพียบุญคัก
บอกว่าข่อยทำธุรกิจขายตรงอะไรเนาะ ข่อยก็งงแล้วว่าเถ่าไหม
กูช่วยบ่พ่อ
แล้วเบิ่งอยู่ในนี่อยู่ได้นี่ข่อยว่า
พ่อพื้นเจ้าละพ่อเอ้ย
แล้วก็นั่งหัวขวนข่อยเลยนะ กูไปถามมันได้ยังไงมันว่าเนี่ย
กูก็ไปถามกูไม่ได้ถามมึงเลยแล้วจำบ่ได้แล้วเมา
พ่อเฒ่าเห็นหน้าข่อยมื้อแรกเนาะ เมียพาข่อยเข้าบ้านมื้อแรกเนาะ ผู้สาว พ่อเฒ่ามาเรียนนำเลย ลูกสาวเพิ่นเอิ้นพ่อ มาเรียนพี่เพิ่นแล้วเอิ้นพ่อมาเรียนนำแฟนเนาะ พ่อเฒ่าข่อยก็ถามข่อยเลยว่า คุณทำธุรกิจขายตรงอะไร แม่มึงแบบนี้ครับ
แล้วขำเจ้าอยู่เด้น่ะ
ขายหยังเนาะ
จัดการไปรถพ่อ มันเมาเมาไม้เจ้าตัวนั้น
ข่อยรู้อยู่ได้ว่า ธุรกิจขายตรงมันเป็นซุ่มใดเพราะว่าข่อยเคยไปอบรมนะ ข่อยเคยพวกเช่นขายประกันนี่นะ ข่อยก็เป็นผู้หนึ่งเด้ในการขายประกันแต่ก่อน
ให้บ่เป็นผู้เรื่องดอกบ่รู้เรื่องคือเราดอก
อ่า ข่อยรู้ธุรกิจขายตรงมันคือหยัง
พ่อข่อยเท่ก็เจ้า
อ่า ข่อยเคยอบรมพวกนี้อยู่ แม่งคือว่าไรนี่เนาะพ่อใหญ่นี่วะ หาอาชีพส่วนตัววะตัววะโดยบ่ต้องมีพนักงานตัวนี้วะ อาชีพพนักงานบ่หลายแล้วนะ คันว่าธุรกิจนี่ปุ๊บ มันสิวุ่นวายกับพนักงานต้องมีพนักงานคันว่าธุรกิจอย่างน้อยๆต้องมี ลูกน้องมีเลขามีหยังดูแลเป็นสัดเป็นส่วน แต่ว่าธุรกิจขายตรงนี่คือดูแลผู้เดียว ไปขายผู้เดียวถึงประตูบ้านเนี่ย ส่งตรงถึงหน้าบ้าน แม่งพ่อใหญ่อันนี้มาไล่เลยเนาะบ้านนี้วะ
พ่อใหญ่นี่เด้อ
อ่า ตะกี้ข่อยก็เป็นครูเด้อ ข่อยก็เป็นอิหยังก่อน วิทยากรลูกเสือนะ
ลูกเคยก็ได้ว่าพูดด้วยบ่พ่อ
อ่า ข้อยเป็น ข้อยเป็นวิทยากรลูกเสือ
อยากหัวไหม
ข้อยก็เลยมีมุกตลกหลายเลย
สมน้ำหนามึงว่า ซัดกันคักบางอันนี้เบียดคนคักคักไปไล่สวนดามันอยู่หมู่บ้านว่ากูไล่สวนดามันเบิ่ง มาเบียดกูดีนะ บางอันน้อยๆ เบียดพ่อเฒ่าเนาะหัวซักเลยเนาะวัน หาตาตัวกับคน
คือทอดแม่อุ้มเด้อ คือทอดแม่อุ้มเด้อมัน
ผู้ใด
แม่กอง
แม่แม่มาเล่นอุดรมื้อนี้
ข่อยอะ
มาไทยเอ็มวี
ข่อยเว้าเรื่องข่อยว่านั้นจบอยู่ หลังจากนั้นข่อยก็โอ้กูสิตอบแล้ววางเลยเนาะบัดนี้วะ กูคือบ่ได้ขายประกันโดนแล้วบัดนี้วะ ช่วงนั้นข่อยเป็นครู กับอัน กรีดยาง เมื่อแรงก็มากรีดยาง อืมบาดนี้วะ คันว่าครูมันก็บ่แม่นธุรกิจเด้
พอแล้วพ่อคอยมากเลย
ข่อยเลย ข่อยเลยยกตัวอย่างเอาสวนยางแล้ว
พ่อคอยเป็นนักธุรกิจเราก็เลยถาม
โอ้บ่แม่นนักธุรกิจซั่นดอก ก็เลยอั่น ข่อยอันนี้ล่ะเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ล่ะซั่นดอก เฮ็ดสวนยางซั่นดอก
ว่าแต่ฟังไหนโอ้ไม่ผ่าน
อ่า หลังจากนั้นก็ หลังจากที่คุยกันเมื่อนั้นก็ส่ายหัวเวิ้นๆนี่แหล้ว ไม่บ่ได้บ่ได้บ่ได้พุ่นล่ะลูกสาวเพิ่นงามคักเด้อ เยิ้มว่าซั่นไป ลูกสาวเพิ่น
สาวซาสาวลือเลยเนาะ
ชนิดเยิ้มอ่ะ แม่อุ้มตะกี้น่ะ
สาวซาสาวลือคักๆเลยเนาะ
เจ้าหารู้ไหม เจ้าหารู้ไหมว่าวันที่ข่อยเข้าไปมื้อแรก ข่อยจดทะเบียนกับลูกสาวเจ้าแล้ว
ไปเรียนลึกไปแล้วเด้
อืม
ไปจัดการมันเลยไปแล้ว
ข่อยบีบสมองมันไว้แล้ว คือข่อยจดทะเบียนกับมันไว้แล้ว ข่อยจั่งเข้าไปบ้าน อยู่ในกำมือข่อยแล้วมื้อนั้นลูกสาวเจ้าน่ะ
คนเมืองเลย สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ ถ้าอินสินค้าอย่างเงี้ยขายกาแฟนะ
เอาเขาเจ้ากดอยู่
ได้ข่าวว่าขายของอยู่ ได้ข่าวว่าขายของโอ้โต๊ะเจ๊แต่อันนี้นะเอาเร็วเหรอวัน
กดเลยครับพี่น้อง แม่ บอกว่า
ลูฟ่า อยู่ใส่ลูฟ่า ลูฟ่าครับ อยู่ใส่อูฟ่าครับ
พ่อกับแม่พบรักกันที่ไหน พบรักกันที่ไหน
มาพบรักและเจอที่บึงพลา
ไม่ได้พบรักครับ มีคนไปนำเสนอครับ
แรงนะ
หน้า
ไม่ใช่
หน้าเพิ่นไปงานศพ อยู่ทางบ้านเก่า
พออีเอิร์ธแต่เมื่อวานที่เห็นโอ้เพิ่นไม่ได้เห็นไล่ๆตอนไปไล่เอิร์ธ
น้าก็เลยแนะนำครับว่าผู้หญิงคนนี้เป็นตาจีบ
เนี่ยน้ำลุงโตคนดอก
เออ แนะนำลุงโต
ลุงโตแล้วเป็นคนโสดพ่อตุ่มแล้วเป็นพ่อห้าง ลูกสอง
ลูก
เพิ่นแนะนำไปหาผู้บ่าวซิงซิงเพิ่นว่า
อ่าเพิ่นก็แนะนำไป อ่า
ไปนำแม่ห้างไปหาผู้บ่าวผู้บ่าวผัดว่าเอา
อ่า เขาบ่เอาแล้วเขาขี้เดียจ
เขากับไม่อยากได้แม่ห้างอะเนาะผู้บ่าวเนาะ
อ่า
เขาก็อยากได้ผู้สาว
เพิ่นก็ถ่ายรูปเปรี้ยวๆไปแล้วส่งไป พ่อตุ้มเห็นรูปรูปพ่อตุ้มก็ดีดนิ้ว ป๊อกเลย คนนี้ปล่อยกูพ่อตุ้มก็เลยวาจั่งซี้
ลุงโตวางไหนไม่ปล่อยบ่เอาไปโลดยุ่งมา
ลุงโต ลุงโตก็เลยว่า จัดไปพูดเลย
คือว่าจีบเองลุงโต
จัดไปเออ
เห็นว่าก็อยากได้ผัวผู้บ่าวอยู่เด้
อ่า หลังจากนั้นก็เลยโทร โทรไป โทรคุยกัน พอโทรคุยกันแล้ว พ่อตุ้มก็สิออกอุบายเลยนะ ว่ากูจะเอายังไงดีวะ
ไว้
บาดนี้พ่อตุ้มก็เลยสมัครสอบตะกี้ ตะกี้พ่อตุ้มสมัครสอบเลยสมัครสอบนี่แหละสอบบรรจุนี่แหละ สมัครสอบ อยู่ทางเพชรบูรณ์ อยู่ทางเพชรบูรณ์พ่อตุ้มก็เลยออกอุบายว่า จะให้ผู้สาวพาไปได้จั่งใด พ่อตุ้มก็เลยโทรมาบอกว่า เพชรบูรณ์ไปทางไหน เออแล้ว พ่อตุ้มรู้อยู่แล้วว่าออกมานั่นภูเขียวขอนแก่นนั่นทางบ้านเขาน่ะ ภูเขียวขอนแก่นขวบน้ำหนาวมากก็ฮอดแล้วเพชรบูรณ์
ซึ่งที่นี่บ่เคยไปเพชรบูรณ์จักเที่ย
อ่า
บ่รู้แล้วบ่แล้ว
อ่า
บ่ว่าตอนแรกเจ้าบอกว่าเสียงข่อยเฒ่าข่อยก็เลยบ่เว้านำ
พ่อตุ้มเนาะ อ่า
โทรมาแล้วเป็นเสียงเจ้าเฒ่าอ่ะ
พ่อตุ้มก็เลยบอกว่าเพชรบูรณ์ไปทางใดเออละ ได้ยินว่ามันอยู่ใกล้ชัยภูมิแม่นบ่ล่ะ มันก็ติดเขตเด้อติดเขตชัยภูมิเด้อพ่อตุ้มก็เลยออกอุบาย
อีนี่บอกว่าไปทางบุรีรัมย์อ่ะ
อ่า
อุ้ย ออกอุบายต่ออีกว่ะ
อ่า
กาใจโค้ง ที่ผู้สาวที่ผู้สาวกับอุบายไลฟ์กัน
เออ จะไปจะไปพุ่นแล้วบัดนี้เดี๋ยวสิพาไปพุ่นแล้วเพิ่นว่าเอาว่า พ่อตุ้มก็ว่าพ่อตุ้มบ่มีรถเด้
พี่โตอยากไปบอกกันเลย
บ่มีรถ อ่าบ่มีรถ
ตอนนั้นคุยกับพี่โตอามเลย
เพิ่น เพิ่นมีรถอันเพิ่นมีรถยาริสนะ ยาริส ตะเปาะนะ เออพอดีเลยซั่นน่ะพอดีพอดีซั่นน่ะ บัดนี้อดบ่ได้เว้ย บ่ทันฮอดเพชรบูรณ์นำนัดเลยว่าคิดฮอดวะพู้นแหล้วอยากไปหาวะพู้นแหล้วบัดนี้ บีบเข้าบีบเข้าเลยเว้ย
หมอตั้งสามเดือนผมไม่ได้บอก
สามเดือนหยัง
สามเดือน
สามเดือนหยัง
เขาคุยกันหน่อยข่อยเศร้าคุยน้ำเจ้าจะบอก
บ่แม่นดอก
จะว่าข่อยเสียงเถ่าข่อยเศร้าคุยเลย
บ่แม่นดอกมานี่ดู
บ่ อย่ามาตั๋วเพื่อนสามเดือน
อยู่มาสามเดือนหยัง
สามเดือนเพราะตอนนั้นข่อยไปหาคุยผู้บ่าวอื่นอยู่
เอาอีหลีวะ
อีหลี
ยี่สิบเอ็ดมื้อ
จะไปหานะครับยี่สิบเอ็ดมือใส่
เอาสามสิบเอ็ดสิงหา
มึงไอสิเลยบ่อนหาเอ้ยไอโลกกระซากอีกแล้ว
ยี่สิบเอ็ดสิงหาไหม ยี่สิบเอ็ดสิงหาไหม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พ่อตุ้มหลง คนหล่อโอ้ยหล่อหม่องใด บ่แม่น โทรมาแล้วฟังเสียงเอา เสียงเจ้าคือบ่เข้ากับมันรูปเจ้ากับหน้าตาเจ้าพะนะเสียงคือเฒ่าแต่ซั่นข่อยก็เลยบ่เว้านำ โดนก็โทรหาข่อยอีกว่าสิไปบุรีรัมย์บัดนี้ เบิ่งแผนแผนสูงแล้วแล้วก็ทำท่าไอก็คอกแค่ๆกันเสร็จหรือมันไออีหลีบ่บุ ข่อยก็เลยส่งอันนั้นไปให้ ส่งยาไปให้ ก็ว่าเออดีขึ้นด้วยล่ะส่งยาไปผู้บ่าว แผนข่อยสูงกว่าอีก ไปส่งยาไปให้ดูเหมือนแบบ